ตบมือหน่อย
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ว้าวจะกัดครูไหมเนี่ย แม่เสือสาว
ถ้าพร้อมแล้วให้สัญญาณได้เลยนะคะ
มี prop ด้วยนะฮะ พร้อมหรือยังลูก โอเคครับ
แม่เสือสาว ตาสวยอ่อน วย ยามเธอยิ้ม เสน่ห์แรงน่าลองลิ้ม ชิมได้ไหม
อู้นะครับ
จบไปแล้วนะคะสำหรับทีมอักษรทีมนะคะจากโรงเรียนเทพอักษรค่ะ
ปิดท้ายรุ่น Pre-Teenage ได้อย่างแซ่บมากนะฮะเด็กๆอย่าลืมเก็บขนเสือที่มันหล่นไปนะฮะลูกๆแชะแชะ เธอมันร้ายมากเทพอักษร โอเค นะครับเก็บขนเสือไปด้วยนะลูกนะขนร่วงนะฮะ
สำหรับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขัน Pre-Teenage ในวันนี้นะคะ คือโรงเรียน
โรงเรียน โรงเรียน โรงเรียนเทพอักษรนะครับจากอักษรทีมโอเค
โรงเรียนเทพอักษรนะคะได้รางวัลชนะเลิศนะคะ
ครับผมเทพอักษรมาถ่ายรูปลูกรางวัลชนะเลิศนะฮะ
แม่เสือสาวนะคะ
แม่เสือสาว เลขหนึ่งลูกเลขหนึ่งเลขหนึ่งค่ะ เยี่ยมยอดมากเลยนะฮะ